มองกูขนาดเนี้ยกูก็จูบให้ล้มเลย
สวัสดีครับ Y Hashtag วันนี้นะครับจะต้องรีบพูดถึง Hashtag ที่สายวายต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับกับ Hashtag คั่นกู themovie เปิดตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจาก GMMTV นะครับปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์คั่นกู themovie นะครับออกมาทำเหล่าแฟนคลับให้ความสนใจอย่างมากมายนะครับถือว่าไบรท์วินยังคงปังต่อเนื่องนะครับที่ซีรีส์ประสบความสำเร็จอย่างมากในบทของสารวัตรและไทย ที่ได้เริ่มต้นจากซีรีส์เพราะเรายังคู่กัน 2gether The Series นะครับจนกระแสปังไม่หยุดดังไปทั่วโลกนะครับทำให้เกิดซีรีส์ภาคต่อเพราะเรายังคู่กัน Still 2gether ครับแต่ความแรงยังไม่หยุดเท่านั้นนะครับเพราะวันที่ 22 เมษายนนี้นะครับสารวัตรและไทยนะครับจะมาปรากฏตัวในรูปแบบภาพยนตร์นะครับในเพราะเราคู่กัน The Movie ครับ ซึ่งผลงานนี้นะครับได้ฝีมือของผู้กำกับทั้ง 3 คนนะครับวิริชิตทองจิลานะครับนพณัฐชัยวิมลและคณิษฐาขวัญอยู่นะครับซึ่งการันตีคุณภาพฟินเต็มร้อยและจิ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับด้วยการเรียงร้อยเรื่องราวใหม่นะครับให้กระชับและสมบูรณ์มากขึ้นนะครับด้วยการนำซีรีส์ทั้งเพราะเราคู่กันเพราะเรายังคู่กันมาเรียงร้อยเข้าด้วยกันในรูปแบบ Complete Edition นะครับ และในเวอร์ชันนี้นะครับผู้ชมจะได้รับรู้ความรู้สึกและมุมมองใหม่ๆของสารวัตรนะครับซึ่งในบางฉากที่เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญของเรื่องด้วยนะครับ รวมถึงเบื้องหลังการเจอกันครั้งแรกนะครับของสารวัตรและก็ไทยนะครับและก็คำพูดคำว่าจูบให้ล้มนะครับ
มองกูขนาดเนี้ย กูก็จูบให้ล้มเลย น่ารำคาญ
ที่ผู้ชมจะได้รู้ว่าทำไมสารวัตรถึงพูดคำนั้นออกมานะครับและพิเศษสุดด้วยการถ่ายทำแบบใหม่นะครับเพิ่มบางฉากที่เป็น Hidden Scene นะครับเพื่อเชื่อมให้เรื่องราวสมบูรณ์มากขึ้นนะครับรวมถึงการทำเพลงประกอบการทำสีของภาพใหม่และการตัดต่อใหม่ครับ เพื่อให้ได้อรรถรสใหม่ที่ยังคงความจิ้นรับประกันความฟินแบบจัดหนักกว่าเดิมนะครับ พร้อมด้วยตอนจบแบบพิเศษนะครับที่แตกต่างจากในเวอร์ชันซีรีส์อีกด้วยนะครับและอีกหนึ่งสำคัญนะครับที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้คือเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับชื่อเพลง Ten Years Later นะครับเพราะเราคู่กัน The Movie โดยหนุ่มวิน เมธวินครับ
นี้ตลอดไป ใช่ไหม อีก10 ปีก็ยังจะรักใช่หรือเปล่า
ส่วนกระแสในโซเชียลนะครับเอาฮือฮากันค่อนข้างจะเยอะนะครับโดยตอนนี้เริ่มมีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์เข้ามานะครับอาทิเช่นโปรเจกต์ขบวนรถแห่นะครับในการโปรโมทภาพยนตร์หรือการรวมกลุ่มกันไปดูภาพยนตร์นะครับตามกลุ่มก้อนของแฟนดอมต่างๆนะครับถือว่าอยากให้ถึงวันฉายเร็วๆนะครับน่าจะเป็นบรรยากาศที่ตื่นเต้นอย่างมากสำหรับคนรักสารวัตรและไทยและก็ไบรท์วินนะครับอย่างไรแล้วนะครับฉากเหล่านี้ที่คุณคิดถึงจะมีโอกาสได้ดูกันอีกทีในวันที่ 22 เมษายนนี้และยังไงไปเจอกันที่โรงภาพยนตร์นะครับ
นี่คือคำตอบของกูนะ